ปัญหาราคาแก๊สหุงต้ม นานมาแล้วที่ปัญหานี้เริ่มก่อตัวขึ้น จนสะสมเหมือนดินที่พอกหางหมู ส่วนหนึ่งของต้นเหตุคือการอุดหนุนตรึงราคา เพื่อให้ราคาถูกลงเหลือ 18 บาทต่อกิโลกรัม จากราคาจริง 31 บาทต่อกิโลกรัม เมื่อราคาถูกลงปัญหาต่างๆ ก็ตามมา ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบนำไปขายให้ประเทศเพื่อนบ้าน หรือบางคนที่เอาไปใช้ผิดประเภท เชื่อไหม เมื่อก่อนเราเคยเป็นผู้ส่งออกแก๊สหุงต้ม แต่เป็นเรื่องเศร้าที่หลังปี 2551 เราต้องนำเข้าเพราะใช้กันเยอะขึ้น ถ้าลองคิดว่าประเทศไทยมีบ้านอยู่100 หลัง แก๊สที่ได้มาจากอ่าวไทยมีเพียงพอแค่ 42 หลัง ส่วนผลพลอยได้จากการกลั่นน้ำมันดิบก็ได้แค่ 27 หลังเท่านั้น แล้วที่เหลือล่ะจะทำยังไง เราก็ต้องนำเข้าในราคาตลาดโลกแต่ขายให้คนไทยแค่ 18 บาทต่อกิโลกรัม ด้วยการอุดหนุนราคา เมื่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เงินก็หมด เราเลยต้องกู้ยืม ผลที่ตามมาทำให้คนไทยเป็นหนี้ก้อนโตกว่า 22,000 ล้านบาท ถึงเวลาแล้วใช่ไหม ที่เราคนไทยต้องรวมพลังกันเพื่อปลดหนี้ให้หมดไป เริ่มง่ายๆ โดยเราคนไทยต้องหันมายอมรับราคาแก๊สหุงต้มอย่างที่ควรจะเป็น ถึงเวลาแล้วที่เราจะรวมพลังปลดดินพอกหางหมู พลังงานมีค่า ใช้ให้ถูก ใช้ให้เป็น ใช้อย่างมีจิตสำนึก กระทรวงพลังงาน